ยังอยู่กันที่ภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ โดยนายกรัฐมนตรีได้หารือกับองค์การส่งเสริมการค้าต่างประเทศถึงความร่วมมือ เพื่อที่จะเผชิญกับความท้าทายทางเศรษฐกิจนะครับ พร้อมกับมีการสนับสนุนการค้าและการลงทุนระหว่างกัน ก่อนที่จะได้เข้าร่วมงานเลี้ยงต้อนรับผู้นำอาเซียน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
เวลา 9 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นที่ประเทศญี่ปุ่น นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีให้การต้อนรับและหารือกับนายอิจิกุโระโนริฮิโกะประธานองค์การส่งเสริมการค้าต่างประเทศหรือเจโทร นายกรัฐมนตรีชื่นชมที่เจโทรมีบทบาทสำคัญในการกระชับความสัมพันธ์ทางการค้าและการลงทุนระหว่างทั้งสองประเทศมาอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งการทำวิจัยด้านเศรษฐกิจ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร นโยบายส่งเสริมการลงทุนของรัฐบาลไทยนายกรัฐมนตรีย้ำว่าจะสนับสนุนการลงทุนจากญี่ปุ่น พร้อมทั้งจะให้การดูแลนักลงทุนญี่ปุ่นทุกกลุ่มอย่างทั่วถึง ขณะที่เจโทรยืนยันพร้อมส่งเสริมการค้าและการลงทุนให้เพิ่มพูนขึ้น โดยเฉพาะความร่วมมือในด้านนวัตกรรม และนวัตกรรมแบบเปิดระหว่างกัน รวมทั้งการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในประเทศญี่ปุ่น และบริษัทญี่ปุ่นในไทย โอกาสนี้ทั้งสองฝ่ายยังเห็นพ้องถึงความร่วมมือที่ใกล้ชิด เพื่อเผชิญความท้าทายทางเศรษฐกิจร่วมกัน ซึ่งเจโทรสัญญาว่าจะร่วมมือกับรัฐบาลไทย ในการชักจูงนักธุรกิจญี่ปุ่นให้ไปลงทุนในไทยเพิ่มขึ้น พร้อมกับส่งเสริมการจัดตั้งสำนักงานภูมิภาคในไทยด้วย
นะครับ ผมก็ให้ความมั่นใจว่าเรื่องของ การลงทุนของญี่ปุ่นจะได้การสนับสนุนจากรัฐบาลไทยต่อไป สั้นๆครับเมื่อเช้าที่เจอกันแป๊บเดียว เพราะทุกอย่างจริงๆแล้วเรามีความสัมพันธ์ที่ดีมากกับทางญี่ปุ่นมานานนะครับ มี กว่า 6,000 บริษัท มีชาวญี่ปุ่นกว่าแสนคนที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ย จริงๆแล้วทุกอย่างก็มองตาก็รู้ใจกันหมดแล้วนะครับ make sure ว่าเราเร่งเจรจาให้มีสนธิสัญญาการค้าหรือ FTA เกิดขึ้นโดยเร็ว เพราะจะได้ รักษาระดับการส่งออก ของรถยนต์ที่ผลิตในประเทศไทย นะครับ ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย 30% ใช้ในประเทศ อีก 70% เป็นการส่งออกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเร่งทำ FTA ให้เยอะขึ้นเนี่ย ก็จะ make sure ว่า ปริมาณการส่งออกของรถยนต์ของญี่ปุ่นเนี่ย maintain ได้นะครับ ก็เป็นที่ชื่นชม
ส่วนการพบกับผู้บริหารของคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นซึ่งเป็นผู้ผลิตเครื่องจักรกลการเกษตรอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น และอันดับ 3 ของโลก นายกรัฐมนตรีได้หารือเพื่อโอกาสความร่วมมือ โดยนำเทคโนโลยีที่คูโบต้ามีความเชี่ยวชาญมาเพิ่มผลผลิต เพิ่มศักยภาพของผลผลิต ลดการใช้แรงงานและค่าใช้จ่าย เพื่อให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่ม และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จากนั้นในเวลา 19 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น นายคิจิดะ ฟูมิโอะ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น เป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารค่ำเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้นำประเทศสมาชิกอาเซียน ซึ่งงานเลี้ยงดังกล่าวจัดขึ้นที่เรือนรับรองของรัฐบาล ในพระราชวังอาคาสกะ ก่อนที่การประชุมสุดยอดอาเซียนญี่ปุ่นสมัยพิเศษ เพื่อเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 50 ปีความสัมพันธ์ จะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน